คุณเคยอธิษฐานอะไรสักอย่าง แล้วรู้สึกว่ามันช้ามาก หรือบางครั้งก็เหมือนไม่มาสักทีไหมครับ บางครั้งเราขอสิ่งหนึ่งจากฟ้า แล้วเราก็รอ รออย่างเฝ้าคาด รอจนใจเริ่มสงสัยว่า ฟ้ายังฟังเราอยู่ไหม แต่ถ้าผมจะบอกคุณว่าคำอธิษฐานที่ได้ผลเร็วที่สุด ไม่ใช่คำที่มาจากความอยากแรงที่สุด แต่คือคำที่ไม่ยึดติดเลย คุณจะเชื่อไหม เข้าใจผิดสามอย่างเกี่ยวกับคำอธิษฐาน หนึ่ง. เข้าใจผิด ต้องอธิษฐานซ้ำๆยิ่งมากยิ่งได้ผลเร็ว หลายคนเข้าใจว่า ถ้าเราขอสิ่งเดิมซ้ำๆทุกวัน พูดบ่อยเท่าไหร่ ฟ้าจะยิ่งจำได้ เหมือนการส่งจดหมายหลายซองไปหาจักรวาลเพื่อกันลืม แต่นั่นไม่ใช่พลังแห่งการภาวนา มันคือพลังแห่งความไม่แน่ใจ การอธิษฐานซ้ำจากหัวใจที่มั่นคง คือพลัง แต่การอธิษฐานซ้ำจากใจที่กังวล คือการสั่นคลอน ลองนึกถึงเด็กคนหนึ่งที่ยื่นคำขอไปยังพ่อแม่ เขาอาจพูดว่า แม่ครับ ผมอยากได้จักรยาน แม่ตอบว่า โอเค แม่รับรู้แล้ว แต่เด็กยังคงถามซ้ำๆทุกวันทุกชั่วโมง สุดท้ายมันไม่ได้แสดงถึงความเชื่อ แต่มันสะท้อนความไม่ไว้ใจในคำตอบนั้น จักรวาลเองก็เช่นกัน มันรับรู้ถึงพลังที่คุณส่งออกไป ถ้าสิ่งที่คุณส่งคือ ฉันยังไม่มั่นใจ ฉันยังกลัวว่าไม่ได้ มันก็จะดึงดูดสถานการณ์ที่สะท้อนความกลัวนั้น การอธิษฐานที่ทรงพลังที่สุด ไม่ใช่การขอซ้ำร้อยครั้ง แต่คือการขอเพียงครั้งเดียว แล้วใช้ชีวิตในความรู้สึกว่า ฉันได้รับแล้ว สอง. เข้าใจผิด ถ้าอยากมากพอต้องได้แน่ๆ นี่เป็นความเข้าใจผิดที่แพร่หลายมากที่สุดในยุคของแรงดึงดูด เพราะหลายตำราหรือแม้แต่โค้ชบางคนมักบอกว่า ถ้าคุณอยากมันมากพอ คุณจะได้มันแน่ๆ แต่อยากแรงแค่ไหนก็ไม่เท่ากับพลังงานที่คุณเป็น เพราะบางครั้งความอยากก็แฝงมาด้วยความกลัว ความกลัวจะล้มเหลว ความกลัวจะไม่เพียงพอ ความกลัวว่าฉันไม่คู่ควร เช่น คุณอาจขอความรัก แต่ลึกๆในใจกลับกลัวการถูกปฏิเสธ พลังงานแบบนี้คือคลื่นที่ปนเปื้อน จักรวาลไม่ได้ให้สิ่งที่คุณอยาก แต่ให้สิ่งที่คุณเชื่อว่าเป็นไปได้ และถ้าคุณยังเชื่อว่าคุณไม่มีค่าหรือไม่คู่ควร จักรวาลก็จะยืนยันความเชื่อนั้นด้วยประสบการณ์จริง สิ่งที่ควรทำแทนคืออะไร ปรับความอยากให้กลายเป็นเจตนาที่สงบ แทนที่จะพูดว่า ฉันอยากได้ ให้พูดว่า ฉันพร้อมจะเปิดใจรับสิ่งดี จากความหิวกระหายเป็นความพร้อมเปิดรับ จากแรงต้านเป็นแรงจูงใจ จากการกลัวจะขาดเป็นการเชื่อมั่นในความเต็มเปี่ยมภายใน สาม เข้าใจผิด ต้องกำหนดให้ได้ผลลัพธ์เป๊ะๆ หลายคนเข้าใจว่าการอธิษฐานแบบเฉพาะเจาะจง คือเคล็ดลับที่ได้ผลเร็ว ขอเงินเท่าไหร่ ขอคนแบบไหน ขอวันที่จะมาถึง เหมือนจะมีพลัง แต่จริงๆ แล้วมันมีเงื่อนไขแฝงซ่อนอยู่ เพราะเมื่อคุณกำหนดเป๊ะเกินไป คุณกำลังบอกกับจักรวาลว่า ฉันจะยอมรับแค่แบบนี้เท่านั้น ซึ่งเท่ากับว่า คุณกำลังจำกัดพลังอันไร้ขอบเขตให้แคบลง ในทางธรรมะ สิ่งนี้เรียกว่า อุปาทาน การยึดติดในรูปแบบ และตัณหา ความอยากควบคุมผลลัพธ์ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ตัณหานิรยาโย ทุกข์เกิดจากความอยาก ยิ่งอยากให้ทุกอย่างตรงเป๊ะกับสิ่งที่เราคิด ยิ่งทุกข์ง่ายและสมปรารถนายาก ในทางกลับกัน คำอธิษฐานที่ทรงพลังมากที่สุด คือการตั้งเจตนา แล้วเปิดรับทุกหนทางที่ชีวิตจะพามา อาจจะไม่ใช่รูปแบบที่คุณนึกไว้ แต่เป็นเส้นทางที่ดีกว่า งดงามกว่า และเหมาะสมกับคุณมากกว่า ถ้าคุณเริ่มเข้าใจความจริงเหล่านี้ คุณจะเริ่มเปลี่ยนวิธีอธิษฐาน จากการขอด้วยความกลัว เป็นวางใจด้วยความรัก เพราะจักรวาลไม่ตอบสนองต่อเสียง แต่มันตอบสนองต่อพลังงานของใจที่ปล่อยวาง เชื่อมโยงไร้การยึดติดกับกฎแรงดึงดูดบวกอริยสัจ การอธิษฐานไม่ใช่เวทมนต์ แต่คือคลื่นแห่งพลังจิต เราทุกคนเคยภาวนา บางคนขอให้สมหวังในความรัก บางคนขอให้พบเส้นทางชีวิต บางคนขอให้หลุดพ้นจากทุกข์และความกลัว แต่คุณเคยสังเกตไหมว่า คนบางคนอธิษฐานไม่กี่คำ ชีวิตก็เปลี่ยนทันที ขณะที่บางคนภาวนาทุกวันเป็นปี แต่ยังรู้สึกเหมือนย่ำอยู่ที่เดิม ต่างกันตรงไหน ต่างกันที่พลังงานที่ส่งออกไป และเจตนาที่วางไว้เบื้องหลังคำอธิษฐานนั้น Law of Attraction คุณดึงดูดสิ่งที่คุณเป็น ไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากได้ กฎแรงดึงดูดพูดอย่างเรียบง่ายว่า like attracts like สิ่งที่คล้ายกันจะดึงดูดกัน ไม่ใช่เพราะคุณขออะไร แต่เพราะคุณเป็นใครในขณะที่ขอ หากคุณอยากได้รัก แต่ในใจเต็มไปด้วยความรู้สึกว่า ฉันไม่คู่ควร คุณก็จะดึงดูดสถานการณ์ที่สะท้อนความเชื่อแบบนั้น ถ้าคุณอยากสำเร็จ แต่ข้างในยังกลัวความล้มเหลว ชีวิตก็จะพาคุณไปวนอยู่ในความกลัวนั้น เพราะจักรวาลไม่ฟังคำพูด จักรวาลฟังพลังงานและเจตนาลึกๆที่คุณส่งออกไป อริยสัจข้อแรก ทุกข์เกิดจากตัณหา พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราหยุดปรารถนา แต่สอนให้เรารู้เท่าทันว่า ความอยากที่ยึดติดต่างหากคือปัญหา ตัณหาคือความอยากที่มาพร้อมความกลัว อุปาทานคือการยึดมั่นถือมั่นว่าต้องได้สิ่งนั้นตามที่หวัง และทั้งสองสิ่งนี้คือรากของทุกข์ เมื่อเราขอแล้วไปยึดติดกับผล เราจะเริ่มรู้สึกทุกข์ทันทีถ้ามันยังไม่มา เริ่มกลัวทันทีถ้าสิ่งที่ได้ไม่ตรงตามแผน เริ่มสงสัยในคุณค่าตัวเองทันที ถ้าสิ่งที่ขอไม่เกิดขึ้น นี่คือกับดักของการอธิษฐานแบบยึดติด เมื่อนำสองศาสตร์นี้มารวมกัน เมื่อกฎแห่งจักรวาลบอกให้คุณปล่อยพลังออกไป และคำสอนทางธรรมบอกให้คุณวางใจในสิ่งที่มา มันจึงเกิดเป็นความเข้าใจที่เปลี่ยนชีวิตได้ว่า การอธิษฐานที่แท้คือการส่งพลังแห่งความตั้งใจ แล้ววางมันไว้ในมือของจักรวาล ไม่ต้องตาม ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องคาดหวัง แค่เป็นและเปิดรับ เหมือนปลูกต้นไม้ คุณไม่ต้องขุดดูทุกวันว่ารากงอกหรือยัง คุณแค่ปลูกแล้วรดน้ำ เชื่อว่ามันจะเติบโตในเวลาของมัน ไร้การยึดติดไม่เท่ากับไม่มีเป้าหมาย บางคนกลัวว่าถ้าปล่อยวางจะกลายเป็นไม่เอาอะไรเลย จะดูเฉยชาไม่กระตือรือร้นหรือไม่มี passion แต่ความจริงคือ การไม่ยึดติดไม่ได้แปลว่าไม่ลงมือ มันแปลว่าเราทำเต็มที่แต่ไม่แบกผลลัพธ์ไว้บนบ่า เราฝันโดยไม่กลัวถ้าโลกไม่เป็นไปตามฝัน เราขอโดยไม่เจ็บถ้าสิ่งที่มาไม่เหมือนสิ่งที่ขอ เราเชื่อโดยไม่ต้องเห็นอะไรเป็นรูปธรรมทันที เพราะความศรัทธาที่แท้ไม่ใช่การเชื่อในสิ่งที่เห็น แต่คือการเชื่อในสิ่งที่ยังมองไม่เห็น เทคนิคฝึกการอธิษฐานไร้การยึดติดแบบลึกซึ้ง เขียนเจตนาในสมุดแล้วปิดไว้ เขียนสิ่งที่คุณตั้งใจให้เกิด เขียนว่าเพราะอะไรคุณอยากได้สิ่งนั้น จากนั้นปิดสมุดแล้ววางมันลงด้วยใจเบา จินตนาการว่าคุณมีสิ่งนั้นแล้ว อยู่กับความรู้สึกขอบคุณราวกับมันเกิดขึ้นแล้ว ไม่ต้องสมจริง แต่ให้หัวใจรู้สึกจริง บอกกับจักรวาลว่า ขอในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับฉัน แทนจะขอแบบจำกัด ลองใช้คำว่า ขอให้สิ่งที่ดีงามสูงสุด เหมาะสมที่สุด มาในเวลาที่สมบูรณ์แบบที่สุด สรุปส่งท้าย การภาวนาแบบผู้ตื่นรู้ คำอธิษฐานที่เปลี่ยนชีวิตได้ ไม่ใช่คำที่ร้องไห้อ้อนวอน แต่คือคำที่ออกมาจากหัวใจที่มั่นใจ ใจที่ไม่แบกอดีต ไม่หวาดกลัวอนาคต แต่เต็มไปด้วยศรัทธาและการเปิดรับปาฏิหาริย์ เมื่อคุณวาง พื้นที่ในใจจะว่างพอให้พลังใหม่ไหลเข้า เมื่อคุณเชื่อสิ่งที่คุณเป็นอยู่จะเปลี่ยนคลื่นพลังรอบตัว และเมื่อคุณเป็นอิสระจากการยึดติด คุณจะไม่แค่ได้ในสิ่งที่ขอ แต่ได้มากกว่านั้น ได้เป็นคนใหม่ที่สงบ มีพลังและเบาสบายในหัวใจ วิธีภาวนาอย่างไร ให้คำอธิษฐานสำเร็จโดยไม่ยึดติด การอธิษฐานเป็นมากกว่าการพูดกับฟ้า มันคือการเปลี่ยนภายในก่อนจะเกิดสิ่งใหม่ภายนอก หลายคนภาวนาด้วยความอยาก บางคนขอด้วยความกลัว บางคนขอด้วยความเจ็บปวด แต่คำอธิษฐานที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การขอให้ได้ แต่คือการตั้งใจอย่างสงบ แล้วปล่อยใจให้เบา ต่อไปนี้คือ สาม ขั้นตอนง่ายๆ แต่ลึกซึ้ง ที่จะทำให้คำอธิษฐานของคุณทรงพลังและไร้การยึดติด หนึ่ง. ตั้งเจตนาอย่างชัดเจน ไม่ใช่การขอ แต่คือการตั้งใจ เจตนา intention ต่างจากความอยาก ตรงที่มันนิ่งกว่า ลึกกว่า และแน่วแน่กว่า มันคือการบอกจักรวาลว่า ฉันพร้อมแล้ว โดยไม่ต้องตะโกน การขอคือการมองว่าตัวเองยังขาด แต่การตั้งเจตนาคือการรู้ว่าเรากำลังเดินไปในทิศที่ใช่ เจตนาเป็นเหมือนเข็มทิศในใจ ไม่ใช่เพื่อบังคับทางเดิน แต่เพื่อให้คุณไม่หลงลืมทิศทาง ตัวอย่างการตั้งเจตนา แทนที่จะพูดว่า ขอให้ฉันมีเงินหนึ่งล้านบาท ให้พูดว่า ฉันตั้งใจสร้างอิสรภาพทางการเงินจากภายในที่มั่นคง แทนที่จะพูดว่า ขอให้มีคนรัก ให้พูดว่า ฉันพร้อมจะเป็นพลังแห่งความรัก และแบ่งปันมันให้กับโลก เพราะเจตนาที่แท้จริงจะไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ได้ แต่มาจากสิ่งที่คุณเป็น สอง. รู้สึกว่าคุณมีแล้ว เข้าไปอยู่ในพลังของการมี จินตนาการเพียงอย่างเดียวไม่พอ หัวใจสำคัญอยู่ที่ความรู้สึก ถ้าคุณอยากดึงดูดสิ่งใด ให้คุณเข้าไปอยู่ในอารมณ์ของคนที่มีสิ่งนั้นแล้ว เพราะจักรวาลไม่ตอบสนองต่อสิ่งที่คุณอยาก แต่ตอบสนองต่อสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณเป็นอยู่แล้ว วิธีฝึก หลับตา หายใจลึกๆ แล้วจินตนาการถึงสิ่งที่คุณต้องการ ลองใส่รายละเอียดลงไป เช่น เสียง กลิ่น สัมผัส แล้วอยู่กับอารมณ์นั้น ขอบคุณมันเสมือนมันเกิดขึ้นแล้ว เช่น ถ้าคุณอยากได้งานใหม่ ให้คุณรู้สึกว่า ฉันได้ตื่นขึ้นมาทำงานที่รักทุกวัน ให้คุณรู้สึกขอบคุณล่วงหน้า เพราะความรู้สึกขอบคุณนั้น คือคลื่นพลังที่สูงที่สุดที่คุณจะส่งออกไปได้ สาม วางใจและปล่อยวาง ให้ความเชื่อเป็นผู้ดูแลไม่ใช่ความกังวล นี่คือขั้นตอนที่หลายคนพลาด คุณอธิษฐานด้วยความตั้งใจ คุณจินตนาการอย่างชัดเจน แต่สุดท้ายคุณยังไม่วางใจ คุณยังถามซ้ำในใจว่า เมื่อไหร่จะมา มันจะมาแน่ไหม หรือเริ่มเปรียบเทียบกับคนอื่นว่า เขาทำไมได้เร็วกว่าฉัน ความสงสัยคือการขัดเคลื่อนพลัง ความกังวลคือการบอกกับจักรวาลว่า ฉันไม่เชื่อว่ามันจะมา การวางใจคือการยอมให้พลังจักรวาลได้ทำงาน เหมือนคุณวางจดหมายไว้ในตู้ไปรษณีย์ คุณไม่ต้องตามพนักงานไปว่าเขาจะส่งให้ถึงไหม คุณแค่วางแล้วเชื่อมั่นว่ามันกำลังเดินทาง ปล่อยวางไม่ได้แปลว่ายอมแพ้ แต่มันคือการปล่อยให้พลังที่สูงกว่านำพา โดยที่คุณยังเดินต่ออย่างสงบและมั่นคง เคล็ดลับเสริมพลังให้คำอธิษฐาน ขอบคุณล่วงหน้า ให้ใจคุณรู้สึกว่าฉันได้แล้ว ไม่เปรียบเทียบกับใคร ทุกคนมีจังหวะของตัวเอง เชื่อมั่นในเส้นทางที่ไม่เป็นเส้นตรง บางครั้งสิ่งที่คุณขอมาในรูปที่คุณคาดไม่ถึง ฝึกสมาธิ ยิ่งใจนิ่ง พลังแห่งเจตนายิ่งแม่นยำ เชื่อในพลังภายในของตัวเอง ทุกการอธิษฐานเริ่มต้นจากพลังศรัทธาในตัวเอง คำอธิษฐานที่สำเร็จไม่ใช่เพราะพูดเก่งหรือวางแผนเป๊ะ แต่เพราะหัวใจของคนอธิษฐานตรงกับคลื่นพลังของสิ่งที่เขาขอ ตั้งเจตนาอย่างสงบ คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรและเพื่ออะไร อยู่ในอารมณ์ของการมี คุณไม่รอให้ได้ก่อนถึงจะรู้สึก วางใจอย่างเบาสบาย คุณปล่อยให้จักรวาลช่วยคุณ ไม่ฝืนทำทุกอย่างเอง เมื่อคุณไม่ยึดติด คุณจะว่างพอที่จะรับ และเมื่อคุณวางใจจริงๆ คุณจะค้นพบว่าสิ่งที่มาถึงมักเกินกว่าสิ่งที่คุณเคยขอไว้ บางครั้งคำอธิษฐานของคุณอาจถูกตอบไปนานแล้ว คุณเคยรู้สึกไหมว่า ฉันภาวนาแล้วนะ ทำไมยังไม่เกิดขึ้นสักที บางทีไม่ใช่ว่าจักรวาลไม่ฟัง แต่อาจเป็นคุณต่างหากที่ยังไม่เปิดใจพอจะรับมัน เหมือนพัสดุที่ถูกส่งถึงหน้าประตูบ้าน แต่คุณไม่เปิดประตู เพราะคุณยังลังเลว่าส่งมาผิดหรือเปล่า หรือกลัวว่าข้างในจะไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆ เพราะความเชื่อคือการเปิดประตู และความวางใจคือการเชื้อเชิญให้ปาฏิหาริย์เดินเข้ามา ยิ่งยึด ยิ่งขวาง ยิ่งวาง ยิ่งไหลมา ธรรมชาติของพลังงานคือการไหล แต่เมื่อใจเราตึง กลัวหรือพยายามควบคุม มันเหมือนการสร้างเขื่อนขึ้นในกระแสน้ำ ยิ่งเรากลัวว่าไม่ได้ จิตเราจะเกร็ง ยิ่งเราบังคับว่าต้องได้ ใจเราจะหนัก และนั่นคือสัญญาณที่บอกว่าเรายังไม่พร้อมรับ ในทางกลับกัน เมื่อเราวางใจ เมื่อเราสงบพอจะปล่อยให้พลังงานดีไหลผ่าน ชีวิตจะเริ่มเคลื่อนไหวในจังหวะที่นุ่มนวลและแม่นยำ พลังจักรวาลไม่ทำงานผ่านความกลัว จักรวาลไม่ตอบรับเสียงที่ตะโกนจากความกลัว แต่มันทำงานผ่านคลื่นพลังที่นิ่ง เบา และเปิดรับ จงเชื่อว่าสิ่งที่ดีงามกำลังมาหาคุณอยู่ แม้ว่ามันอาจจะยังไม่ใช่วันนี้ แต่ทุกก้าวของคุณกำลังเดินไปหามัน บางครั้งคำอธิษฐานของเราถูกตอบแล้ว แต่เราไม่รู้จักมัน เพราะมันมาในรูปแบบที่เราไม่ได้คาด จงอย่ายึดติดกับวิธีการ แต่จงเปิดใจรับความหมายที่อยู่เบื้องหลังสิ่งนั้น บทสรุปจากใจ คำอธิษฐานที่สำเร็จเร็วที่สุด คือคำที่ถูกปล่อยจากใจที่วาง ไม่ใช่รั้ง จักรวาลทำงานร่วมกับใจที่สงบ ไม่ใช่ใจที่สั่น และปาฏิหาริย์มักไม่เกิดจากความพยายามควบคุม แต่มาจากจิตที่เป็นอิสระและพร้อมจะรับสิ่งดี วางความคาดหวังลง แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่เกินคาด ปล่อยมือจากความกลัว แล้วคุณจะได้พบกับพลังศรัทธา แล้วคุณจะเห็นว่าสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต ไม่ได้มาจากสิ่งที่คุณพยายามคว้า แต่มาจากสิ่งที่คุณพร้อมจะรับในจังหวะที่หัวใจวางลงจริงๆ อย่าลืม บางทีสิ่งที่คุณรออาจแค่รอให้คุณเลิกรอเท่านั้นเอง ถ้าเนื้อหานี้สัมผัสใจคุณ หรือทำให้คุณเข้าใจตัวเองลึกขึ้น ขอฝากกดไลค์และ Subscribe ช่องคิดเปลี่ยนเติบโตไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้เดินทางค้นหาคำตอบในใจ และเติบโตไปด้วยกันในทุกช่วงเปลี่ยนผ่านของชีวิต พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ